ไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ช่องตุ๊กตุ๊กรถมือสองด้วยนะคะ
วันนี้มาพบกับรถเข้าใหม่ รถผู้บริหารนะคะ Honda Accord e:HEV สีขาวปี สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นตัวท็อปซันรูฟ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า รถสวยเดิมๆนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าสวยหรูหรา ที่นั่งด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ หน้าจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับ Engine Start นะคะ รถสวยๆหายากสนใจติดต่อตุ๊กตาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด เข้ามาทดลองขับหรือมาดูรถจริง รบกวนนัดหมายมาล่วงหน้านะคะ